สี่วิธีจะทำให้คุณย้ายฝั่งจากฝั่งคนจนมาอยู่ฝั่งคนรวยค่ะ วิธีที่หนึ่งคุณต้องตัดสินใจให้กับตัวเองชัดเจนค่ะ ว่าคุณต้องการที่จะรวย คุณต้องการมีเงิน คุณต้องการมีบ้านหลังสวย คุณต้องการมีสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณต้องตัดสินใจอย่างชัดเจนค่ะ ไม่ลังเล ไม่สงสัยอะไรทั้งสิ้น ฉันจะเอา ฉันจะเอาสิ่งนี้ค่ะ คุณต้องตัดสินใจชัดเจนค่ะ และสองเมื่อคุณตัดสินใจแล้ว คุณจะ ต้องคิดแบบคนรวยค่ะ คนรวยเขาคิดกันแบบไหนนะคะ เราต้องคิดแบบเดียวกับเขา กลับมาสังเกตตัวเองค่ะ ตอนนี้เราคิดอะไร เราคิดแบบไหนนะคะ เลิกคิดค่ะ แล้วไปคิดแบบคนรวยแทนค่ะ สาม คุณต้องใช้เวลาแบบคนรวยค่ะ คนรวยก็ใช้เวลาไปกับอะไรคะ ใช้เวลาพัฒนาตัวเอง ใช้เวลาเรียนรู้ ใช้เวลาในการผลิตเครื่องผลิตเงินใหม่ใช่ไหม และเราใช้เวลาไปกับอะไร สำรวจตัวเอง แล้วย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งคนรวยค่ะ โดยการที่ใช้เวลาแบบคนรวยค่ะ และสี่เราลงมือทำ เรากล้าที่จะลงมือทำและทำแบบคนรวยค่ะ คนรวยเริ่มต้นเขาทำอะไร เขาทำแบบไหน ทำแบบเขาค่ะ แค่นี้เราก็จะย้ายฝั่งมาอยู่ฝั่งคนรวยแล้วค่ะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ ไปลุยกันเลยค่ะ